โรงเรียนวัดราชสมานฉันท์ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นางสาวงามจิตสมงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชสมานฉันท์มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหก คน โรงเรียนวัดราชสมานฉันท์มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการศึกษา ตามทฤษฎีความต้องการของมนุษย์ของมาสโลว์สู่โรงเรียนสุขภาวะด้านนวัตกรรม สุขภาวะด้านปฐมวัย มีการดำเนินงานนวัตกรรม ด้านกระบวนการวงจร เดมมิง พี ดี ซี เอ ในรูปแบบกิจกรรม สองส หนึ่งท เพื่อพัฒนานวัตกรรม Good Health Love Nature เพื่อลดปัญหาทุกโภชนาการของผู้เรียนปฐมวัย เพื่อให้ผู้เรียนเป็นสุข เกิดทักษะในการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต มีทักษะสุขภาพ มีความเป็นพลเมือง มีจิตสำนึก อนุรักษ์ธรรมชาติ และผู้มีคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนานวัตกรรม Good Health Love Nature รูปแบบกิจกรรม สองส หนึ่งท โรงเรียนมีการประชุม วางแผน วิเคราะห์ปัญหา และคัดกรองผู้เรียนปฐมวัย ออกเป็นกลุ่มผ่านทักษะกิจกรรมที่ส่งเสริมบูรณาการ ในการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมแก้ปัญหา ส่งเสริมภาวะโภชนาการ ในรูปแบบการทำกิจกรรม สองส หนึ่งท ซึ่งได้แก่ สที่หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่แข็งแรง สมตามวัย อาหาร ออกกำลังกาย อาหารเสริม ผู้เรียนทานอาหารครบ ห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อาหารเสริมครบถ้วน สที่สอง ส่งเสริมกิจกรรม สุขลักษณะนิสัยที่ดี ผู้เรียนดูแลรักษาร่างกายของใช้ รักษาฟันให้สะอาด แข็งแรง ล้างมือให้สะอาด หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด หนึ่งทอ คือ ธรรมชาติ ผู้เรียน เรียนรู้การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้ค่า ผ่านโครงการกิจกรรมที่สอดคล้อง และบูรณาการร่วมกับการส่งเสริมสุขภาพ เช่น โครงงานชาใบหม่อนเพื่อสุขภาพ มะพร้าวแปลงร่าง ซึ่งเป็นมะพร้าวในสวนโรงเรียน เกิดเป็น Best Practice เรียนผ่านกิจกรรมค่ายเยาวชน เพื่อรักพงไพร ส่งผลต่อรูปแบบนวัตกรรม Good Health Love Nature คือผู้เรียนสุขภาพดี รักธรรมชาติที่อยู่รอบตัว เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดี จากนวัตกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักเรียน Good Health Love Nature ผ่านกิจกรรม สองส หนึ่งท สู่การดำเนินการ ห้า องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน สู่การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ผู้เรียนเป็นสุข มีสุขภาพกายและใจแข็งแรง มีสุขภาพจิตแจ่มใส อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข มีจุดเด่นที่ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการพัฒนาทั้ง หก ทักษะ คือ ทักษะชีวิต ทักษะสุขภาพ ทักษะความเป็นพลเมือง ทักษะสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม และพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สอง โรงเรียนเป็นสุข จัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาเรียนรู้แบบ Active Learning บี บี แอล พี บี แอล มีการต่อยอดและพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะให้เกิดความยั่งยืน สาม สภาพแวดล้อมเป็นสุข สภาพแวดล้อมน่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการเรียน เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้เรียน มีการจัดการขยะเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดี สี่ ครอบครัวเป็นสุข ส่งเสริมให้ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง มีสัมพันธภาพที่ดี มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างสุขภาพ จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ห้า ชุมชนเป็นสุข จัดกิจกรรมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ด้านสุขภาพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมเต้นแอโรบิกวันสำคัญ วันทำบุญ การพัฒนานวัตกรรม Good Health Love Nature ผ่านกิจกรรม สองส หนึ่งท ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาพที่ดี มีพัฒนาการสมวัยตามเกณฑ์ร้อยละ เก้าสิบแปด และในอัตราที่เพิ่มขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเผยแพร่ผลงานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ศูนย์อนามัยที่ห้า ราชบุรี และโรงเรียนอีก สิบ โรงเรียนผ่านกลุ่มไลน์ Facebook ต่อยอดการพัฒนาจัดทำบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาผู้เรียนปฐมวัยให้มีพัฒนาที่ดี นำธรรมชาติมาบำบัดใช้กับสุขภาพ มีผลต่อการนำเสนอต่อหน่วยงานต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับได้แก่ รางวัลเหรียญทอง การนำเสนอโครงงานมะพร้าวแปรรูปของผู้เรียนปฐมวัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษานำเสนอโครงงานต่อยอดยอดเยี่ยมระดับประเทศในงานสีสันพันไม้โครงการเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับประเทศปีที่สามสถานศึกษาได้รับรางวัลพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาได้รับรางวัลประกวดโครงงานสุขภาพจากศูนย์อนามัยที่ห้าจังหวัดราชบุรีสถานศึกษาดีเด่นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่